เอ่อเคยรู้สึกไหมครับว่าแบบทำงานหนักมาตั้งนานนะ หลายปีเลย แต่ชีวิตมันเหมือน เหมือนยังอยู่ที่เดิมไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะ
ครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราพยายามไม่พอนะ แต่อาจจะเพราะเราถามคำถามผิดมาตลอดหรือเปล่า เหมือนเรื่องของช่างไม้คนหนึ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ครับ จากบทสรุปหนังสือเล่มหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก มาจากบทสรุปหนังสือ WINK ของ Roger Hamilton นะคะ เขาเล่าเป็นนิทานสอนใจ คือแก่นหลักมันดีมากเลย มันทำให้เราถูกคิดว่า เอ๊ะหรือว่าความมั่งคั่งจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การหาเงินเยอะ ๆ อย่างเดียว
อืมอืมอืม
แต่มันอยู่ที่การปรับมุมมองของเรา เหมือนเปลี่ยนแว่นตาที่เราใส่ แล้วก็เอ่อการเริ่มตั้งคำถามที่มันใช่ที่มันตรงจุดกว่าเดิม
ครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อริชาร์ด อายุ เก้า ขวบ พ่อเขาเป็นช่างไม้ แล้วพ่อก็ป่วยหนัก
อืม
หลังจากที่แบบใช้เวลา ยี่สิบ ปีเต็มๆนะครับ ไปขอพรที่บ่อน้ำแห่งความมั่งคั่ง ทุกวันเลย หยอดเหรียญไปวันละดอลลาร์
โอ้โหยี่สิบปีหนึ่งบอกลูกไปขอพรแทนพ่อที แต่พอริชาร์ดไปถึงบ่อน้ำ อืม เขากลับไม่ได้ขอพรให้รวยเหมือนที่พ่อทำมาตลอดนะคะ
อ่าฮะ
เด็กคนนี้เขาเกิดคำถามขึ้นมาในใจ
เขาถามบ่อน้ำไปเลยแบบตรงๆเลยว่าทำไมพ่อผมทำงานหนักขนาดนี้แต่ไม่เห็นรวยสักทีไม่มั่งคั่งเว้ยคำถามนี้แหละครับ เปลี่ยนเรื่องเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเสียงตอบกลับมาจากบ่อน้ำแบบลึกลับๆหน่อย บอกว่า เพราะพ่อเจ้าถามคำถามผิดมาตลอดไงล่ะ
โอ้โห
ถ้าอยากรู้คำตอบที่ถูกต้องไปหาช่างทำแว่นตา ซึ่งจุดนี้เองค่ะที่การเดินทางตามหาความหมายของความมั่งคั่งจริง ๆ ของริชาร์ดได้เริ่มขึ้น แล้วหลายๆแล้วหลายๆคนที่เขาไปเจอระหว่างทางเนี่ย ก็ให้บทเรียนให้มุมมองที่แตกต่างกันไปหมดเลย
น่าสนใจมากครับ เริ่มจากช่างทำแว่นตาเลย บทเรียนแรกนี่เอ่อเหมือนเป็นการปรับโฟกัสเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ช่างทำแว่นตาสอนเรื่องการมองเห็น
ไม่ใช่แค่ภาพชัดไม่ชัดแต่
ใช่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องสายตา แต่เป็นการฝึกมองหาโอกาส แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา เหมือนที่พ่อเขามองมาตลอด ยี่สิบ ปี
อืม เหมือนเปลี่ยนเลนส์ที่ใช้มองโลก มองสถานการณ์ไปเลย
ถูกต้องค่ะ เปลี่ยนจากมองว่าขาดอะไร เป็นมองว่ามีความเป็นไปได้อะไรบ้าง พอไปเจอช่างประปา บทเรียนต่อมาก็คือเรื่องกระแสค่ะ กระแสของความมั่งคั่ง
กระแส หมายถึงยังไงครับ
ช่างประปาเขาเปรียบเทียบเงินเหมือนน้ำเลยค่ะ ถ้าเรามีแต่ทางให้น้ำไหลออก คือใช้จ่ายอย่างเดียว โดยไม่มีท่อหรือระบบที่ทำให้น้ำไหลกลับเข้ามา อย่างเช่นการลงทุน หรือการสร้างรายได้เพิ่มอะไรอย่างนี้
อ๋อ มันก็หมดไปเรื่อย
ใช่ค่ะ มันก็ร่อยหรอลง ต้องสร้างระบบให้เงินมันหมุนเวียน มันงอกเงยได้
ๆ ฟังดูเหมือนเปลี่ยนจากการเป็นแค่คนใช้เงิน มาเป็นคนบริหารเงินให้มันเติบโต
ประมาณนั้นเลยค่ะ
มีบทเรียนไหนอีกครับที่แบบเด่นๆเลย
มีอีกอันที่น่าสนใจมากค่ะ มาจากคนหาปลา
คนหาปลา
ใช่ค่ะ คือเขาไม่ได้ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะ แต่เขารู้จังหวะ เขาจะเลือกไปหาปลาเฉพาะช่วงเวลาที่ปลาชุมที่สุด ทำให้เขาได้ผลลัพธ์ดีกว่าคนที่ออกเรือทั้งวันอีก
โอ้โห อันนี้พลิกมุมมองเลยนะ จากที่คิดว่าต้องขยัน ต้องทำเยอะๆ ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ บทเรียนนี้บอกว่าการทำงานอย่างฉลาด คือเลือกจังหวะที่เหมาะสมเนี่ย อาจจะให้ผลดีกว่าการทำหนักๆ แบบไม่ดูตาม้าตาเรือ
ใช้พลังงานให้ถูกจุดถูกเวลา ไม่ใช่สักแต่ว่าทำเยอะๆ แต่ผลอาจจะไม่คุ้ม
ถูกต้องค่ะ
คนอื่นๆ ที่ริชาร์ดเจอก็มีบทเรียนคล้ายๆ กันใช่ไหมครับ อย่างเรื่องการใช้ประโยชน์จากกระแสหรือเทรนด์ คนพายเรือ หรือการรู้จักจุดแข็งตัวเองนักดนตรี
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องพลังของทีมเวิร์กด้วยจากผู้จัดการรีสอร์ท
อืม ทุกอย่างมันเสริมกันหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จนมาถึงบทเรียนสำคัญอีกอัน จากช่างไม้อีกคนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่พ่อเขา
ครับ
ช่างไม้คนนี้สอนเรื่องการสร้างคุณค่าที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ทำอะไรฉาบฉวย เหมือนสร้างบ้าน ก็ต้องสร้างให้แข็งแรง ทนทาน ไม่ใช่แค่สวยแป๊บเดียวอุบได้ลึกซึ้งมาก
เขาว่ายังไงครับ
หญิงชราสรุปให้ริชาร์ดฟังว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ใช่แค่เงินทองหรือของนอกกายนะ แต่มันคือปัญญาที่จะนำทางชีวิตเรา คือความรักที่เชื่อมโยงเรากับคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการให้ค่ะ
การให้
ใช่ค่ะ เพราะวงจรของความมั่งคั่งที่แท้จริงอ่ะ มันเริ่มจากการให้ไม่ใช่การเอาแต่ร้องขอ
โห นี่คือคำตอบที่ริชาร์ดตามหามาตลอดเลยสินะครับ เหตุผลที่พ่อเขาไม่รวยสักที ก็เพราะใช้เวลา ยี่สิบ ปีไปกับการขอตลอด ถามคำถามผิดๆ มองแต่ปัญหา มองแต่ว่าตัวเองขาดอะไร
อืม ใช่เลยค่ะ
แล้วก็ไม่เคยเข้าใจหลักการสร้างคุณค่า การลงทุน การทำงานอย่างฉลาด หรือแม้แต่พลังของการให้เลย
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ เรื่องของริชาร์ดมันก็เลยเหมือนการเดินทางเพื่อค้นพบว่าจริง ๆ แล้วความมั่งคั่งมันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายหรอก แต่มันเป็นเหมือนผลพลอยได้ ของการที่ว่ามีมุมมองที่ถูกต้อง เข้าใจกฎบางอย่างของชีวิต แล้วก็ลงมือทำอะไรที่มันสอดคล้องกับกฎเหล่านั้น
ครับ พอฟังแล้วก็น่ากลับมามองตัวเองเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ ในชีวิตเราทุกวันนี้เนี่ย มีคำถามผิดๆอะไรบ้างหรือเปล่าที่เราอาจจะถามตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว แล้วคำถามพวกนั้นมันอาจจะกำลังจำกัดศักยภาพหรือจำกัดความก้าวหน้าของเราอยู่เงียบๆก็ได้
น่าคิดนะคะ
หรือลองคิดดูว่าบทเรียนจากใครในเรื่องนี้ ช่างทำแว่นตา ช่างประปา คนหาปลา หรือหญิงชรา ที่มันสะท้อนสถานการณ์หรือความคิดของเราตอนนี้มากที่สุด ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ